สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง JasminesJ569 นะคะ วันนี้ก็กลับมาอีกแล้วกับบทความนะคะ เกี่ยวข้องกับความสัมพันธ์นะ จากเว็บไซต์ Dating Tip 101 นะคะ เขาพูดถึง 12 วิธีการที่คุณจะเป็นผู้หญิงที่ทรงคุณค่านะคะ high value นะคะ value นะคะ โดยที่เขาคนนั้นนะคะ ผู้ชายหรือว่าคนที่คุณกำลังคบหาอยู่นี่นะคะ เขาจะไม่ต้องการที่จะไปจากคุณเลยนะคะ ภาษาอังกฤษก็คือ 12 ways you can be a high value woman he will never want to leave นะคะ ก็คือลองดูกันนะว่า 12 วิธีการที่คุณจะเป็นผู้หญิงที่เขาจะไม่ต้องการจะจากไปเลยเนี่ยมีอะไรบ้างนะคะ ก็ข้อแรกเขาพูดถึงว่า ตัวคุณนะ คุณต้องรู้คุณค่าของตัวคุณเองก่อน ถ้าคุณรู้ว่าคุณมีคุณค่า คู่ของคุณหรือว่าคนที่เขาอยู่กับคุณเนี่ย เขาก็จะรู้ว่าเฮ้ยคุณมีคุณค่านะ วิธีการนี้นะคะ ไม่ใช่เป็นการไปบอกนะว่าเฮ้ยฉันมีคุณค่ามองมาทางนี้สิ แต่มันเป็นการปฏิบัติตัวนะคะ ทำตัวรู้สึกให้ได้ว่าเฮ้ยเรามีคุณค่า เรามีค่ามากพอนะ คุณต้องเข้ามา คุณต้อง ให้คุณค่ากับฉัน แต่ก่อนอื่นเลยนะ ข้อแรกเลยเนี่ย คุณจะต้องให้คุณค่ากับตัวคุณเองก่อน คุณต้องรู้ก่อนว่าเฮ้ยตัวคุณเองเนี่ยมีคุณค่านะคะ ข้อที่2นะคะ demand respect not accept but demand นะคะ demand ก็คือเขาบอกว่าให้ต้องการการ respect ก็คือการเคารพจากคนตรงข้ามจากคู่ของคุณนะคะ ไม่ใช่เป็นการว่าโอเค accept ก็คือตกลงอะไรก็ได้อย่างเงี้ยไม่ใช่ แต่ว่าคุณต้องการเลย คุณต้องมีมาตรฐานของคุณเองนะคะ ถ้าคนที่เขาไม่ให้เกียรติคุณ เขาไม่เคารพคุณเนี่ย แจงมองว่าถ้าคุณแบบเอ้ยอะไรก็ได้ไม่เป็นไรนะคะ ไม่ให้เกียรติไม่เป็นไรโอเคแบบเนี้ย คือนึกออกไหมว่า ตัวคุณเองอะยังไม่ให้คุณค่ายังไม่ให้การเคารพตัวคุณเองเลยอะคุณจะเรียกร้องให้ใครมาให้เกียรติคุณมาเคารพคุณแบบเนี้ยก็ไม่ได้เนาะอ่ะโอเค ข้อที่3นะคะ confidence อันนี้ในส่วนของความมั่นใจนะคะ ถ้าใครไม่มีเขาใช้คำว่า fake it until you make it ก็คือคุณจะต้อง เสแสร้งแกล้งทำว่าคุณมีความมั่นใจอย่างหนักนะคะ ถ้าคนที่มาถามแจงว่าเฮ้ยทำอย่างไรให้มีความมั่นใจนะคะ ต้องนึกย้อนสภาพไปสมัยก่อนตัวเองเนี่ยก็ไม่มีความมั่นใจอะไรเลย มาจากต่างจังหวัดนะคะ ไกลๆเลยคนใต้ตัวดำมาเลย แล้วแบบจะไปซื้อของอ่ะยังอายยังไม่กล้าขึ้นรถเมล์ในกรุงเทพก็ไม่กล้านะคะ แจ้งว่าจุดเปลี่ยนวิธีการที่ทำให้สร้างความมั่นใจให้ตัวเองเนี่ยมันมาจากการที่พาตัวเองออกไปทำอะไรใหม่ๆ ออกไปจาก safe zone ของตัวคุณเอง แต่ค่อยๆก้าวค่อยๆเปลี่ยน ค่อยๆลองทำอะไรใหม่ๆ ถ้าบางคนเอ้ยเรารู้สึกเราทำได้ คุณจะเปลี่ยนแบบฉับพลัน เปลี่ยนหน้ามือเป็นหลังมือเลยแบบเนี้ยก็โอเคนะ แต่เท่าที่เห็นโดยมากแล้วก็วิธีการที่ตัวเองเคยทำมาเนี่ย ก็คือลองทำอะไรใหม่ๆตัวอย่างเช่น คุณอาจจะลองคุยกับคนใหม่ๆ คนแปลกหน้ากูดูก็ได้นะคะ สัก 5 คนในแต่ละวันอะลองคุยกับรปภ.คุยกับ พนักงานทำความสะอาด หรือว่าคุยกับคนที่เดินสวนไปมานะคะ ลองทักเขาดูซิเป็นยังไงบ้าง ลองหัดทำอะไรที่คุณไม่เคยทำอะค่ะ บางทีคุณอาจจะ อายหรือว่าขายหน้าหรือรู้สึกว่าเฮ้ยถ้าเขาไม่ตอบเราจะเป็นอย่างไร คุณอาจจะมีความคิดอย่างนั้น หรืออาจจะโดนทำแบบนั้นจริงๆ คือพูดไปแล้วเขาไม่คุยด้วย ก็ไม่เป็นไรนะคะ ก็ตลกกับตัวเองไป ก็รู้สึกว่าเฮ้ยไม่คุยด้วย ไม่เป็นไร ไม่เห็นต้องอายแบบอายไปก็แค่นั้น แต่ว่าก็ลองทำไปเรื่อยๆ สุดท้ายมันต้องมีคนที่คุยกับคุณด้วยบ้างแหละนะคะ อ่ะแล้วก็ข้อที่4นะคะ เขาบอกว่า ต้องเหมือนกับใช้ภาษาอังกฤษว่า set something you deserve นะคะ ก็คือเหมือนกับให้คุณมีมาตรฐานของตัวคุณเอง ที่บอกเอาไว้นะ สมมติไม่ใช่สมมติสิที่เคยเล่าให้ฟังครั้งก่อนๆเนี่ยบอกว่าให้เขียนสเปคมานะคะว่าเฮ้ยคนที่คุณต้องการเนี่ยมีอะไรบ้าง 1 2 3 4 5 ก็จะมีคนมาบอกว่าเฮ้ยแค่นี้ก็ยังไม่มีคนเข้ามาแล้วขึ้นคานแล้วนะคะ คือถ้าคุณอยู่โสดแล้วคุณมีความสุขอะ่ะมันก็ดีกว่ามีทุกข์แล้วแบบเหมือนใครก็ได้เข้ามาแบบนี้ไม่เอาเนาะแล้วก็ โดยส่วนตัวนะคะคิดว่าคุณต้องมีมาตรฐานของตัวคุณเองถ้าเขาดูแลคุณปฏิบัติกับคุณได้ไม่ดีเท่านี้ ต่ำอย่างเงี้ยไม่เอานะคะ นั่นแหละคุณต้องแบบเฮ้ยแบบนี้ไม่ได้แบบนี้ไม่ใช่แบบนี้คุณไม่ต้องการนะคะคุณต้องชัดเจนกับตัวเองให้ได้มากที่สุดแบบนี้นะคนที่อยู่รอบคุณเขาจะให้เกียรติคุณแล้วเขาก็จะ treat คุณเป็นอย่างดีนะคะ ข้อที่5อ่ะอันนี้เขาใช้คำว่า เมื่อกี้ set something you deserve ใช่ไหม ข้อ 5 set your standard มันคล้ายๆกันเลย อันเนี้ยเป็นลักษณะของการตั้งมาตรฐานของตัวเอง มันคล้ายๆกับข้อ 4 นะเมื่อกี้นะ ก็คือเขาบอกว่า คุณต้องมีมาตรฐาน คุณต้อง นอกจากวางโกของตัวเองแล้ว ความเป้าหมายของตัวคุณเองแล้วอ่ะคุณจะต้องมีจุดยืนของตัวเองอย่างชัดเจนนะคะ ถ้าแบบนี้ไม่ได้ไม่เอาเลยอ่ะตัวอย่างสมมติของตัวเองนะ สมัยก่อนเคยเดทกับคนที่อะ อะไรก็ได้อ่ะเขาสูบบุหรี่เราไม่ชอบก็ไปก็แบบไปอะนะคะ ปรากฏว่าเฮ้ยเราไม่ชอบอ่ะก็เราไม่ชอบคนที่สูบบุหรี่นะคะ แต่เราก็เหมือนกับเหมือนตามใจไงอะไปก็ได้ แต่สุดท้ายเราพอเราแบบดีขึ้นพัฒนาตัวเองเพิ่มมากขึ้น มั่นใจตัวเองเพิ่มมากขึ้น เราก็ชัดเจน เอ้ยถ้าแบบสูบบุหรี่มาเอาไม่ไปค่ะไม่เป็นไร ก็คิดว่าต่อไปเขาคงไม่ได้หยุดบุหรี่เพื่อเราอยู่แล้วอะเพราะฉะนั้นตัดตั้งแต่ตอนนี้ก็ไม่ไปดีกว่าทำนองนี้เนาะ แล้วก็ ข้อที่ 6 นะคะ เขาบอกว่า have your own life engaged นะคะ ก็คือตัวคุณเองอ่ะจะต้องมีกิจกรรมของตัวคุณเอง จะต้องมีโลกของตัวคุณเอง ไม่ใช่ว่าเอะอะนะคะ available นะคะ อะไรก็แล้วแต่ขึ้นกับคู่ของคุณ ขึ้นกับผู้ชายคนนั้นนะคะ คุณก็จะให้ข้ออ้างนะคะ บางคนบอกว่า เฮ้ย ก็ตัวเขาเนี่ยยุ่งมากมายขนาดนี้แล้ว ถ้าเราเนี่ยไม่ available ให้เนี่ย ก็ไม่มีโอกาสได้คุยกัน อันนี้จริงๆมันมาจากความที่คุณกลัวนะคะ เล่าให้ฟังเหมือนตัวเองเนี่ยค่ะ ถ้าแบบคนที่ เข้ามาติดต่อแล้วเขาไม่เคารพเวลาเรานะคะ เราก็ต้อง เลื่อนไปเลยคิวของเขาหรือว่าการที่ใครจะมานัดเราเนี่ยเขาต้องมีกำหนดหมายกำหนดการให้เรา เพราะว่าเราเป็นคนที่มีกิจกรรมนะคะ ไม่ใช่ปุบปับเฮ้ยโทรมาเมื่อไหร่ก็ว่างไปแบบเนี้ย เขาก็จะไม่ได้ ให้เหมือนกับให้ค่าเราอะเหมือนเอาเราไว้เบอร์หลังๆอะเหมือนกับเราเป็นใครที่แบบ หยิบเอามาไว้เมื่อไหร่ก็ได้แบบเนี้ยนึกออกไหมเพราะว่าในคลิปนี้ ต้องการที่จะพูดให้คุณเป็นผู้หญิงที่ทรงคุณค่า เป็นคนที่ใครๆก็อยากจะตามหาอยากจะได้มานึกออกไหมแล้วคุณก็ต้องใช้เวลาของตัวคุณเอง มีกิจกรรมของคุณเอง มีโลกของคุณเอง ถ้าคุณไม่มีคุณก็ไปหากิจกรรมเอา ก็แค่นั้นเองนะคะ ข้อที่ 7 นะคะ be passionate not just in bed นะคะคำว่า passion เนี่ยมันไม่ได้จำเป็นหมายไปถึงการมีอะไรกันในเตียงหรือแบบมีเพศสัมพันธ์กันเท่านั้นนะคะ เหมือนกับว่าการที่ตัวคุณมีความปรารถนาอยากทำอะไรบางอย่างนะคะ แล้วมันจะออกมาจากแววตาของคุณนะคะ เหมือนกับว่าเฮ้ยคุณอยากทำโน่นทำนี่ คุณมีความฝัน คุณมีความหวัง คุณมีความมุ่งมั่นมากมาย คุณลองสังเกตดูนะคะสำหรับบางคนถ้าคุณเจอคนแบบเนี้ยคุณโสเฮ้ยคนนี้เขาดูมีเสน่ห์น่าค้นหาน่าแบบพาตัวเองไปอยู่ใกล้ๆมากๆเลยกับอีกคนนึงแบบเฮ้ยอะไรก็ได้ไม่แบบมีความเห็นเป็นของตัวเองคือ ใครจะทำอะไรก็แล้วแต่เราไม่ได้มีเป้าหมายแล้วก็ทำไปวันๆนะคะสาวแท็กมาอีกแล้วนะ อันไหนที่มันดูมีเสน่ห์มันดู มีความน่าเข้าใกล้มากกว่ากันนะคะอ่ะมาต่อกันข้อที่ 8 Hold power but be a soft feminine นะคะ ก็คือเขาบอกว่าตัวคุณเองเนี่ย คุณต้องเหมือนกับมี power นะคะ มีพลังมีอำนาจ แต่ก็ยังแฝงไว้ซึ่งความแบบเป็นผู้หญิงผู้หญิงนะ ที่บอกไปไงว่าถึงว่าตัวคุณจะเป็น CEO จะเก่งแค่ไหน คุณอาจจะมีหลายมิติในการทำงานคุณเก่งมากๆเลย แต่พอว่าเวลาที่คุณอยู่กับคู่ของคุณเนี่ย คุณก็ต้องอ่อนหวานให้เป็นนะคะ แล้วก็คุณก็ต้องยอมรับในการที่เขาจะมาช่วยเหลือคุณนะคะ แล้วก็ข้อที่ 9 ใช้คำว่า don't always available นะคะ ก็คืออย่าพยายาม ว่างตลอดเวลานะคะ เราจะมีเสียงประกอบนะ พอเราหยุดแล้วเขาก็จะพูดขึ้นมา อย่าพยายามที่จะว่างตลอดเวลา คือเวลาที่มีคนมานัดคุณนะ จริงๆไม่ว่าจะความสัมพันธ์อะไรก็แล้วแต่เนี่ย จริงๆมันไม่ค่อยโอเคสักเท่าไหร่นะ เหมือนกับเขาไม่ได้วางแผนหรือว่ามีคนที่ cancel คิวมาหรือเปล่าถึงมานัดเราเอาเวลาสุดท้ายแบบเนี้ย คือถ้าเป็นเพื่อนกันเพื่อนที่สนิทจริงๆนะ อันนี้โอเคยอมรับได้ แต่ถ้าเป็นคนโดยทั่วไปนะคะ รวมไปถึงคู่ของคุณเนี่ย บางทีเขาจะต้องมีเป้าหมายมีแผนการให้คุณ คุณไม่ใช่เป็นการที่แบบ เฮ้ยเรียกมาเวลาไหนก็ไปได้ตลอดแบบเนี้ย คุณจะหาเหมือนกับให้เขาอะมามองหาคุณค่าของคุณได้อย่างไร หรือว่ามาให้ความสำคัญกับคุณได้อย่างไรในเมื่อคุณก็คือ available ให้เขาอะเหมือนกับเมื่อไหร่ก็โทรมานะคะ เป็นเซเว่นหรือว่าแบบเป็นอะไรก็แล้วแต่ที่แบบเหมือนตามใจเขาตลอดเวลาแบบเนี้ย คุณต้องมีกิจกรรม มีโลก มีงาน มีสังคมของตัวคุณเองนะคะ ถ้าเขาจะติดต่อคุณ เขาต้องนัดล่วงหน้านะคะ ตรงนี้จำเอาไว้เลยนะ แล้วก็ข้อที่ 10 say no นะคะ say no but not aggressive นะคะ ก็คือเป็นการที่ตัวคุณเนี่ยต้องรู้จักการปฏิเสธให้เป็นนะคะ ไม่ใช่อะไรก็แล้วแต่แบบเหมือนกับ ใช่ไปหมด ยอมไปหมดแบบเนี้ยไม่ได้ บางคนจะรู้สึกว่าเฮ้ยบางทีการที่คุณตอบใช่ตอบ say yes เนี่ย คือเขาอ่ะจะ ให้คุณค่าคุณมากกว่า แต่จริงๆไม่ใช่นะ คุณอันเนี้ยมีคนมาสอนแจงบอกว่า คิดดูแล้วกันว่า เวลาที่ผู้ชายมาเจอผู้หญิงแล้วผู้หญิงเนี่ยแบบเหมือนโอนอ่อนผ่อนตามนะคะ แบบเฮ้ยอะไรก็ได้ค่ะ ไม่เป็นไรค่ะ ไปหมดเลยนะคะ กับคนหนึ่งอะที่มีจุดยืนของตัวคุณเองนะคะ ไม่แบบนี้ไม่ได้นะคะ มันจะทำให้ผู้ชายเนี่ยมีความท้าทายมากกว่านะ รู้สึกว่าเฮ้ยคนคนนี้ยังไงเราต้องเอาชนะให้ได้ยังไงนะคะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวที่จะปฏิเสธ say no นะคะ แต่คุณต้องรู้จักการปฏิเสธที่มันนุ่มนวลนะคะ แล้วก็ข้อที่ 11 be Respectful for everyone นะคะ ก็คือต้องเคารพต้องให้เกียรติกับทุกคนนะคะ ไม่เฉพาะกับเขาจะเป็นพ่อแม่พี่น้องเครือญาติ มีคนเนี่ยใน YouTube เนี่ยนะคะ เขาเล่าให้ฟังว่า เหมือนกับตอนที่ไปออกเดทแล้วก็ผู้ชายพาผู้หญิงไปออกเดทในร้านอาหาร เขาดูตั้งแต่การที่ผู้หญิงอะปฏิบัติกับพนักงานเสิร์ฟอย่างไรนะคะ ปฏิบัติกับคนอื่นๆอย่างไร ไม่ใช่ปฏิบัติแค่ตัวผู้ชายที่เข้ามาเนี่ยอย่างไรนะคะ เพราะฉะนั้นระวังไว้ดีจริงๆ ไม่ใช่ทั้งผู้หญิง มันก็ทั้งผู้หญิงผู้ชายเนาะ ก็ดูซึ่งกันและกันนั่นแหละ ก็เลยจะบอกว่าไม่ใช่ว่าคุณไปเดทกับเขาแล้ว เอ้ย คุณจะต้องทำดีกับเขาคนเดียว ต้องพูดว่าคุณต้องดีอ่ะ ต้องดีกับทุกๆคนนะคะ แล้วก็ข้อที่ 12 เขาใช้คำว่า have class but let your naughty นะคะ come out นะคะ ก็คือคุณจะต้องแบบ มีคลาส มีชั้นเชิงหน่อยนะคะ แต่ก็ต้องแบบมันมีต้องมีแบบมีมุก มีความตลก มีความ naughty แบบ bitchy ของคุณออกมาบ้างอะไม่ใช่แบบเฮ้ยดูจริงจัง ดูซีเรียสไปหมดอย่างเงี้ยก็ไม่ใช่นะคะ โอเค สรุปก็คือทั้งหลายทั้งปวงเนี่ย 12 ข้อนะคะ ก็ลองเอาไปทำดูนะคะ เผื่อที่จะทำให้คนของคุณนะคะ เขาจะไม่หายไปไหน มันไม่ได้ดีกับใครเลยนะ สิ่งที่บอกไปเนี่ยมันดีกับตัวคุณเองนะคะ คือทั้งหลายทั้งปวงที่พูดไปข้างต้นเนี่ย เหมือนเป็นการที่จะทำให้ตัวคุณเองเนี่ยกลับมารักตัวเองเพิ่มมากขึ้น ให้เกียรติตัวเองมากขึ้น มีเวลา มีโลกของตัวคุณเองเพิ่มมากขึ้น ที่เคยบอกไปทุกครั้งว่า ถ้าตัวคุณเองเนี่ยให้เกียรติเคารพรักตัวเองยังไงเนี่ย คนรอบข้างเนี่ยเขาก็จะมาให้เกียรติคุณรักเคารพตัวคุณนะคะ ขอบคุณทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ